หลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐครับ รุ่นแรก ปี 03 เดี๋ยวเราซูมกันแบบทุกจุดของเหรียญว่าสวยเดิม นะครับ เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ก่อนเลย เส้นที่มีขีดจากบนลงล่างบน ผ้าสังฆติของหลวงพ่อเนี่ยปกติจะไม่เห็น ดูเส้นครับ ไม่น่าเชื่อครับ เส้นนี้แบบชัดมาก ดูครับ ดูครับ ดูความคมครับ ดูความคมครับ ดูตรงไหปลาร้าหลวงพ่อเลยครับ เดี๋ยวไล่จุดแบบห่างๆก่อนเลย เดี๋ยวค่อยไปจุดสำคัญครับ ดูครับ ดูไหปลาร้าครับ เส้นนี้แบบโอ้โห มีเส้นนูนเส้นยก ดูเส้นริ้วตรงไหปลาร้าครับ จากการแกะบล็อกครับ จากการแกะบล็อกครับ นะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้นะครับ ชี้ตำหนิ เดี๋ยวค่อยชี้ มาดูรายละเอียดของพื้นเหรียญเลยครับว่า เหรียญแท้ๆคมๆนะครับ ดูเส้นผมหลวงพ่อครับ ดูเส้นขมับครับ คมมาก บอกเลยว่าตัวจริงนี่คมมากครับ ในแววตาเม็ดตาดำครับ ยังมีเส้นเสี้ยน เนี่ยครับ ยังมีเส้นเสี้ยนเลยครับนะครับ แล้วเรามาดูครับ ในใบหูหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นพื้นเหรียญครับ เส้นขนแมว ถ้าได้มาส่ององค์จริงครับ ต้องบอกกันเลยว่า คมแล้วก็บาง ไม่ใช่บางธรรมดาแล้วก็บางมากๆ บางมากๆครับ บางชนิดที่เรียกว่าโอ้โห นะครับ ดูพื้นเหรียญครับที่ บนศีรษะหลวงพ่อ นะครับ แล้วก็ หลายๆคนก็จะบอกว่าสระอา สระอาออ่างนะ หลายๆท่านก็จะบอกว่าตรงสระอาออ่างจะมีลอนที่ยกตัว เหรียญนี้ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มชี้ตำหนิตรงไหนเลย ผมไม่เริ่มว่าจะเริ่มชี้ตำหนิตรงไหนพี่รันหาขอบคุณมากพี่ ผมยังมองไม่ออกเลยครับว่าผมจะชี้ตำหนิตรงไหนก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตรงออ่างเห็นไหมครับ ด้านบนกับสระอาตรงนี้ครับ จะเป็นลอนที่ยกตัว เนี่ยครับ แล้วตัวหนังสือครับ ชี้แทบจะไม่ต้องชี้ตำหนิครับ เพราะว่า เหรียญคมชัด ผิวบางซะเหลือเกินครับ จน ดูแวบเดียวก็รู้แล้วครับ ว่าเหรียญจะให้คมขนาดนี้ไม่น่าจะมีครับ แล้วก็เส้นคาดระหว่างคอหูเหรียญกับตัวขอบที่ยก นะครับ เนี่ยครับ ดูให้แบบชัดๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นโค้งๆที่ออกจากศีรษะหลวงพ่อ เส้นในใบหูเส้นพื้นเหรียญครับ ต้องบอกก่อนว่า คมแทบทุกจุดตัวหนังสือนี่ต้องบอกกันเลยว่าเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมหมดเลยเดี๋ยวผมไล่เรียงเลยครับ ใครที่ชอบดูเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรก นะครับดูความสวยงามครับ นะครับตำหนิไม่ว่าจะเป็นเส้นที่ออกมาจากวงเล็บไม่ว่าจะเป็นคำว่าแดง ความสวยของเขาต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆ เนี่ยครับ เห็นไหมครับดูการแกะอักขระครับไม่ว่าจะเป็นลอลิงวอแหวน นอเนนครับมีมิติแบบลึกมาก เห็นไหมครับเป็นชั้นเลยครับเป็นชั้นล่องลึกหมดเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับตรงนี้แหละครับจุดพวกนี้เก๋ผมว่าทำเทียมเลียนแบบผมว่ายากมากนะครับเพราะว่า เหรียญมีความสมบูรณ์ดูเป็นอักขระยันที่ ยกตัวขึ้นมาจากงานปั๊มที่ปั๊มลงไปแล้วตัวหนังสือได้ติดบล็อกแม่พิมพ์ที่แกะ มากที่สุดวอแหวนเห็นไหมครับยังมีเส้นตวัดทับกันเลย วอแหวนตรงนี้ครับเห็นไหมครับยังมีเส้นตวัดทับจากตัวแกน ที่ลงมาตรงนี้แล้วก็ยังมีเส้นตวัดทับเลยครับเนี่ยครับเรามาดูกันเลยครับ ดูไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละครับ นะครับดูลอลิงสระอาสคสลาครับโอ้โหดูครับ ดูการยกตัวดูงานปั๊มขึ้นรูปของตัวอักษรครับ คมมากเดี๋ยวมาดูเส้นคอ3เส้นของหลวงพ่อครับ เนี่ยครับดูเส้นคอครับของหลวงพ่อครับ โอ้โหเห็นไหมครับพี่เป็นสันขึ้นมาเลยอย่างกับกำแพงเขื่อน เป็นสันขึ้นมาเลยครับแล้วพื้นตรงซอกไหปลาร้าครับคมมาก คมมากๆเส้นริ้วจีวรครับมีมิติ โอ้โห ดูริมฝีปากครับบล็อกครับยังเป็นเส้นขึ้นมาแบบโอ้โห ดูปลายจมูกครับ ดูความเป็นมิติของบล็อกครับที่สมบูรณ์แบบมากๆครับ ดูริมฝีปากหลวงพ่อครับ ดูครับ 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 ดูเส้นรายละเอียดครับ นะครับอ่ะไปต่อดูข้างหลังเลยครับ ดูข้างหลังเลยครับ ดูครับพี่มีปั๊มแล้วลักษณะหูฉีกด้วยนะครับ แกะบล็อกแล้วก็เป็นลักษณะยันนะครับชี้ทะลุเส้นขอบตรงนี้นะครับการแกะบล็อกหมดทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแกะจุดเกินไม่ว่าจะเป็นเลขแตก ไม่ว่าจะมีขีดสระอุสองอันที่ทะลุนะเดี๋ยวผมซูมให้หมดทุกจุดครับพวกนี้ในตำหนิมีหมดแต่เรามาซูมให้ชัดอีกที ดูเห็นไหมครับเนี่ยครับดูสระอุครับแทงทะลุหมดเลยครับนะครับเกิดจากการแกะบล็อกทั้งนั้นครับ แล้วติดชัดลึกมากนะครับติดชัดลึกแบบสุดๆ ความคมของตัวอักษรครับลึกหมดครับ ดูครับ ดูครับ เรามาดูมิติครับว่าพระสวยๆความเป็นมิติในการกดปั๊มแม่พิมพ์ด้วยแรงกระแทกในยุคนั้น แล้วก็ด้วยความนิ่มของทองแดงที่แกะจากความรู้สึกของคนแกะบล็อก ติดออกมาแล้วเราได้ซูมกล้องชัดๆรักษาผิวด้วยการใช้น้ำยาลมดำ นะครับ โอ้โห ถ้าไม่มีพลาสติกนะเห็นไหมครับเนี่ยครับพี่ดูเส้นบางๆที่แกะทะลุจากเส้นขอบในมาทะลุเลข7โอ้โหทุกจุด ทุกจุดทุกมิติ นะครับเนี่ยครับที่เขาบอกว่าเป็นแอ่งข้างตัวนะเห็นไหมครับเว้าๆแล้วดูเหรียญครับดูความเป็นมิติของตัวอักษรที่ปั๊มได้ลึกชัดมากๆครับ วันนี้ได้ชมเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นบ่าเหรียญครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นตัวตัด นะครับเนี่ยครับดูครับบ่าเหรียญขอบตรงนี้นะ ที่เป็นเหลี่ยมบ่าตัดตรงนี้ครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะ ผมจะซูมเข้าไป โอ้โห FC ครับ เนี่ยครับ เราได้เห็น มิติของพระเครื่องที่ ชัดแล้วก็ธรรมชาติของเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ รุ่นแรกปีพ.ศ. 2503นะครับ ต้องบอกกันเลยว่า เป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากๆครับ